เฮ้ย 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 หยิบได้อะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคน fail ค่ะทุกคน fail ค่ะทุกคน อุ้ยแล้วกูต้องมาลุ้นอีกว่ามันไซส์อะไร แล้วกูจะใส่ได้ไหมเนี่ย โอ๊ยไม่อยากหยิบชิ้นต่อไปแล้วว่ะสวัสดีวีออบอประองค์ครบครบคเนียตอนแรกอยู่กับ PHANSUDA Channel ค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับพันสุดาอีกแล้ว ก็คือวันนี้นะคะขอเท้าความก่อนเลยรู้สึกตื่นเต้นมาก มีพัสดุมาส่งค่ะทุกคน เป็นถุงใหญ่มากๆเลย ซึ่งพัสดุอันนี้ขอเท้าความก่อนว่าก่อนหน้านี้นะคะ แขได้ไปคอมเมนต์ในเอ่อเป็น Facebook ของเอ่อน่าจะเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าหรือร้านร้านหนึ่งนะคะ เป็นร้านในบางแสน เป็นร้านเสื้อผ้าในบางแสนนะคะ ที่อยู่แถววังมุก ถ้าคนอยู่บางแสนก็น่าจะรู้จัก จะเป็นการที่แบบว่าเขาทางร้านเขาได้มีจัดกิจกรรมสุ่มเสื้อผ้านะคะ ยัดลงมาในถุงเดียว มูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ส่งฟรีด้วยนะคะทุกคน โห แล้วเขาก็บอกว่า เขาบอกแบบว่า อ่า อันนี้ค่ะ ใครได้ไปคุ้มแน่นอน ไม่ต้องกลัวไม่คุ้ม เขาบอกว่าไม่ต้องกลัวว่าจะไม่คุ้มนะคะ ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีอันนี้ จะบอกว่าตื่นเต้นมาก เขาก็ได้แบบจัดส่งมาให้เรา ซึ่งเพิ่งถึงตะกี้เลยค่ะ ล่าสุดเมื่อกี้เราสดๆร้อนๆเลยเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้สินค้ากี่ชิ้น ไม่รู้ว่าจะได้อะไรบ้างนะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราจะไปแบบว่าแกะไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ โอเค เรามาเริ่มแกะถุงกันเลยดีกว่า ก็คืออย่างนี้ค่ะ ทุกคนอยากจะบอกก่อนว่าที่บางแสนน่ะจะมีอ่าร้านค้าเยอะแยะมากมาย ทั้งร้านแบบร้านขายแบบของกิน แล้วก็จะมีแบบว่าในในกลุ่มน้องใหม่มอบูอะไรแบบนี้ของเด็กมมบูรพาอะไรอย่างเงี้ยมากมายเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบร้านที่อยู่วังมุกอะค่ะ เขาจะมีการแบบว่า pre-order หรือว่าเป็นการแบบโพสต์ขายเสื้อผ้าอะไรแบบเนี้ยใน Facebook แล้วก็ให้ไปนัดรับได้ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะไปรับที่ร้านก็ได้ที่วังมุก ใช่ อุ๊ยทุกคนเดี๋ยวก่อน เอ้ยขออนุญาตทำใจก่อนได้ไหมไม่รู้ว่าจะได้อะไรบ้างอะคือในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเรารู้สึกว่ามันก็ไม่แพงนะ ถ้าเกิดว่าเราเทียบเท่ากับเสื้อผ้าหนึ่งตัว บางตัวมันก็ราคาเป็นตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทขึ้นไปแล้วอะแต่อันนี้คือมันได้มากกว่าหนึ่งตัวแน่ๆเขาบอกมาว่ามันคุ้มแน่ๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็นั่นแหละ วันนี้ก็เลยแบบว่ามันอดใจไม่ไหวอะคือได้ปุ๊บก็เลยหยิบกล้องมาถ่ายตั้งกล้องถ่ายเลยทันทีนะคะทุกคน โอเค เราจะค่อยๆดูไปทีละชิ้นแล้วกันเนาะว่าเราได้อะไรมาบ้างทุกคน <laughs> หยิบไปทีละชิ้นเลยนะ จะหันไปทางนี้แล้วกัน อุ้ยหันไปทางนี้ก็เห็นดิ อ่าหันออก โอเค อันนี้เรารู้แล้วเราได้อะไร ชิ้นแรกนะทารา <laughs> มันคือบราปีกนกนะคะ เป็นคัพสี่ซึ่ง <laughs> อี ของชิ้นแรกก็คือฮาเลยอีดอก หืมไม่อยากจะพูดเพราะแล้ว <laughs> คือจะบอกว่าได้บราปีกนกอะไม่ว่า แต่ว่ามันเป็นคับซีทุกคน ทุกคนเราคิดภาพคับซีแล้วทุกคนดูตัวแค่ แม่ค้าบูลลี่ฉันปะเนี่ยเอ้ยเขาส่งของมาแกล้งฉันหรือเปล่าอะ ลิ้นพันกันพูดจะไม่รู้เรื่องแล้ว เป็นบราปีกนกคับซี ซึ่งเราเองนะคะใส่ อ่า คับเอ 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 นะคะทุกคน เอ้ยแล้วนี่ค่ะเป็นมีฟองน้ำด้วยนะเนี่ยเห็นปะ เกรดดีเลยแหละ เออสีดำซึ่งอยากจะบอกว่าตอนนี้บราปีกนกของเราเองอะค่ะของแขไขก็คือพังไปแล้วแล้วก็กำลังอยากจะได้บราปีกนกเพิ่มอยากจะได้ใหม่อยู่พอดีเลยพอจับได้บราปีกนกก็รู้สึกว่าเอ้ยชิ้นแรกเป็นบราปีกนกก็รู้สึกแบบใจชื้นนิดนึงว่าคงจะไม่ต้องซื้อเพิ่มแล้วเพราะว่าได้มาแล้วสุดท้ายค่ะ คับซีเนาะทุกคนคับซีดู มันไม่ได้ เป็นคนไม่มีหน้าอกเป็นคนไม่มีนมไม่มีนม โอเคชิ้นแรกผ่านไปนะทุกคนอุ๊ยแค่ชิ้นแรกก็รู้สึกแบบจะ fail แล้วว่า มัน fail ไปแล้วชิ้นนึงอะไม่อยากเปิดชิ้นต่อไปเลยอะ ชิ้นที่สอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หยิบได้อะไรอะทุกคนทุกคน เราได้รองเท้า รองเท้าแตะค่ะทุกคนเดี๋ยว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 นะอุ้ยแล้วกูต้องมาลุ้นอีกว่ามันไซส์อะไรแล้วกูจะใส่ได้ไหมเนี่ย โอ๊ยเนี่ย นี่แหละคือ คือกล่องสุ่มคือถุงสุ่มที่แท้ทรู โอเคเป็นรองเท้าแตะนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะแกะให้ดู รองเท้าแตะอุ้ยทุกคนมันเป็นเบอร์ รองเท้าแตะเบอร์สามสิบเก้ากูได้รองเท้าแตะ ที่กูก็รู้สึกว่าเออมีรองเท้าแตะแบบนี้ก็ดีเหมือนกันเพราะว่ามันก็ใส่สบายไปไหนก็ได้แต่ ไซส์สามเก้าซึ่งกูใส่ไซส์ประมาณสามเจ็ดสามแปดอืมก็ใหญ่ไปนิดนึงนะทุกคนมันก็ไซส์ใหญ่โอเครู้เรื่องอันนี้ก็ fail ไปอีกหนึ่งต้องลองใส่ดูนะโอเคชิ้นที่สองกูก็ fail ค่ะทุกคนโอ้ยไม่อยากหยิบชิ้นต่อไปแล้วว่า ทำไงดีอะทุกคน ชิ้นต่อไปชิ้นที่สามชิ้นที่สาม เปิดอันนี้เห็นแวบๆแล้วก็คือเสื้อนะคะขอดูเสื้อก่อน อุ้ยเป็นเสื้อสีเหลือง อุ้ยมันเป็นเสื้อ crop สีเหลืองทุกคนสีพื้นเป็นเสื้อ crop แบบนี้ อุ้ยตัวนี้น่ารักนะ อุ้ยดีเลยแหละเป็นเสื้อ crop คอปกนะคะแขนสั้น น่ารักสีเหลืองนะแล้วก็มีกระดุมติดให้แบบนี้อุ้ยอันนี้ฉันชอบโอเคชิ้นต่อไปชิ้นที่สี่นะทุกคน ชิ้นที่ชิ้นต่อไป แท้แด มันคือ มันคือ มันคือกางเกงเหรอ มันคือกางเกงเหรอ อุ้ยเสียงกูไม่ได้ไม่ได้ ขอโทษเสียงใหม่ได้ไหมทุกคนตกใจปะ ว้ายไม่ใช่กางอุ้ยกางเกง ใช่ฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคน ไม่ใช่กางเกงว่ะ อ๋อ มันคือเสื้อ เออเสื้อคอเต่า แขนยาว ลาย เอ่อ <laughs> กูร้อนจะตายค่ะ กูได้เสื้อแขนยาวคอเต่ามาใส่ทำไมก่อน กูได้ โอเค เรา <laughs> เปิดชิ้นต่อไปเลยนะคะ ชิ้นที่ห้านะคะ โอ้ย ขอให้ได้อันดีๆ สาธุ ขอร้องคือขอให้แบบว่าได้ในสิ่งที่แบบว่า มันแบบสมควรได้จริงๆอ่ะ เออ <laughs> ตอนนี้ก็แบบว่าเล่นของมูเตลูแล้วนะล่าสุด โอเค ชิ้นต่อไปชิ้นที่ห้า ชิ้นที่ห้า แท้แด มันคือสำลีที่เอาไว้ใส่ในแมส เป็นแบบว่า เอาไว้ติดกับแมส กับแมส เป็นสำลีที่เอาไว้ใส่ เอ่อ ติดต่อปากเราตรงนี้ น่าจะเป็นแบบไว้กรองอะไรแบบเนี้ย ก็ถือว่ามีประโยชน์นะ ก็ถือว่าดี ไป ชิ้นต่อไป หมดแล้วเหรอ แป๊บนึงนะ ทั้งหมดไว้ไปปะวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต่อไปชิ้นที่หก อุ๊ย <laughs> กูขอขำก่อนเลยได้ไหมอ่ะ อันนี้เป็น เอ่อ อุ้ยทำไมรู้สึกใจไม่ค่อยดีเลยวะ มันคือปกติขอพูดก่อนเลยว่าปกติจะเป็นคนที่ใส่เสื้อผ้าแบบว่า ไม่ค่อยใส่เสื้อที่มีลายอะไรอย่างเงี้ย มักจะเป็นแบบเสื้อ สีพื้น หรือแบบลายก็ไม่เยอะอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าไม่ค่อยจะใส่เสื้อผ้าลายแบบนี้สักเท่าไหร่ ไม่ใส่เลยแหละ เออ ส่วนใหญ่ก็นั่นแหละไม่ใส่อะไรแบบนี้ รู้สึก <laughs> ฉันเฟลอีกแน่เลยอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ มันคือชุดเซ็ตหรอ หรือว่า อีดอก กูถามจริง คือกูอยากรู้ว่าประเทศไทยมันหนาวมากเลยหรอ หรือว่าแบบ กูต้องเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร วัยรุ่นเมกาอะไรอย่างงี้ป่ะ ต้องใส่เสื้อแขนยาว เสื้อคลุมอะไรแบบนี้ เสื้อฮูด เสื้อเชิ้ต อ่ะโอเค โอเค เป็นเสื้อ เอ่อ สเวตเตอร์นะคะ เป็นสเวตเตอร์ อุ้ย เป็นลายอะไรเนี่ย แม่เสือสาวเหรอ เสือ เสือ ใช่ไหม เป็นเสือใช่ไหม เสือโคร่งเหรอ เสืออะไร ใช่ มัน มันก็คือเสือนั่นแหละ อืม อ่ะโอเค เป็นแขนยาวนะ สเวตเตอร์ ลายแม่เสือสาวสีส้มๆ ชิ้น น่าจะเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วนะ อันนี้ โอ้ย ขอร้อง ขอร้อง ชิ้นสุดท้าย ขอให้มันได้สิ่งที่ดีๆ สาธุค่ะ ไปค่ะ ชิ้นสุดท้าย <laughs> มึงอะไรเนี่ย มึง มันคืออะไรอ่ะ มันคือชุดนอนเหรอ อุ๊ย อ๋อ มันเป็นชุดเซต นี่ ทำไมมันพันกันขนาดเนี้ย เฮ้ย ใช่เหรอ ไซส์ผู้ใหญ่เหรอ มึงมันไม่ มึง เอวนี้มันเอวผู้ใหญ่เหรอคะ กูถามจริง มันไม่ใช่ไซส์ผู้ใหญ่ อุ้ยแต่กูก็น่าจะใส่ได้อยู่แหละ เพราะว่ามันก็ยืดอยู่ อ่ะ นี่คือกางเกง คือมันเป็นชุดนอนเด็กหรือชุดนอนผู้ใหญ่วะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นเสื้อ เป็นเสื้อยืดแขนสั้นแบบนี้ นะคะ โอเคค่ะทุกคน อันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่ใน อ่า ถุงสุ่มที่เราได้ อ่า สั่งมานะคะ <laughs> ทำไม energy ฉัน drop แบบนี้ล่ะ ก็คืออันนี้จะเป็นสินค้าที่เราได้มา โอ้โห ปาดน้ำตา ใน เอ่อ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เป็นถุงสุ่ม ตอนนี้เราได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เราได้เจ็ดชิ้นนะคะ เจ็ดอย่าง ซึ่งก็จะบอกว่ามันก็แอบเฟลอยู่นิดนึงนะทุกคน ไม่เป็นไรค่ะทุกคน ถือว่าวันนี้ก็ได้แบบว่ามา สนุกสนุกกันนะคะ มาลุ้นไปด้วยกันว่าเขาทางร้านนะคะ ได้ส่งอะไรมาให้เรา ก็นั่นแหละค่ะ เป็นปกติของ อ่า ถุงสุ่มหรือกล่องสุ่มต่างๆ เราก็จะไม่สามารถแบบว่ารู้ได้ว่าเราจะได้อะไรนะคะ ถือว่าวันนี้ก็สนุกดีค่ะ ได้แบบว่าตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นกับของที่แบบไม่คิดว่าเราจะซื้อมาในชีวิตประจำวันเราคงไม่ซื้ออะไรอย่างเงี้ย แต่ก็มีประโยชน์แล้วก็ใช้ได้จริงนะ เออ ก็เดี๋ยวจะลากันไปด้วยสินค้าทั้งหมดตรงนี้ทั้งหมดเจ็ดชิ้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้แบบแขมาทำ อ่า คลิปแบบนี้อีก ทำถุงสุ่มหรือกล่องสุ่มอะไรแบบนี้อีก หรืออยากให้ทำอะไรก็สามารถแบบคอมเมนต์เข้ามาข้างล่างได้นะคะ อืม แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดทุกๆอย่างนะคะ เป็นกำลังใจให้กับแขไขด้วย เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็ใครมีคอนเทนต์อะไรสนุกๆ อยากให้ทำก็สามารถ เอ่อ คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคน วันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนละกันนะคะ ไว้มาพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ กับ PHANSUDA Channel นะคะทุกคน วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ